อ่ะสวัสดีค่ะ ตามต่อ อี พี ห้า กันเลยนะคะอ่ะ อี พี ห้า นะคะจะพูดถึงเรื่องคอร์ดแล้วค่ะอ่ะมาดูกันนะคะ คอร์ดนะคะอ่ะเขาบอกว่านะคะทฤษฎีบทบอกว่านะคะในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากันนะคะถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากัน นะคะแล้วคอร์ดทั้งสองตัดวงกลม จะทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน ส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากันอ่ะดูที่คอร์ดนะคะอ่ะคอร์ด เอ บี ก่อนเลย เรามาดูคอร์ด เอ บี นะคะ อ่ะ คอร์ด เอ บี นะคะนักเรียน อ่ะคอร์ด เอ บี นะคะคอร์ด เอ บี เนี่ย นะคะจะแบ่งส่วนโค้งน้อยอ่ะส่วนโค้งน้อยคือส่วนนี้นะคะ นี่เรียกว่าส่วนโค้งน้อยโอเคไหม อันนี้เรียกว่าส่วนโค้งน้อย อันนี้เรียกว่าส่วนโค้งใหญ่ นะคะส่วนโค้งใหญ่ นะคะนี่ส่วนโค้งใหญ่อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะคอร์ด เอ บี อ่ะคอร์ด เอ บี เขาให้มาว่าคอร์ด เอ บี เนี่ยค่ะ นะคะ ยาวเท่ากับคอร์ด นะคะ ซี ดี อันนี้ยาวเท่ากันโจทย์ให้มาว่าเท่ากัน นะคะโจทย์โจทย์ให้มายาวเท่ากันงั้นก็แสดงว่าส่วนโค้งน้อยก็คือส่วนนี้ สีเขียวนะคะกับสีเขียวนี้ก็ต้องยาวเท่ากันส่วนโค้งใหญ่ นะคะมานี่ค่ะส่วนโค้งใหญ่ สีส้มสีส้มกับสีส้มมันก็จะทำไมคะ ยาวเท่ากันโอเคเนาะอ่ะ นะคะอันนี้คือคนละวงกลมถ้าในวงกลมเดียวกันในวงกลมเดียวกันนะคะ เส้นคอร์ดนะคะเส้นคอร์ดเส้นนี้ เส้น เอ บี กับเส้นคอร์ด ซี ดี เนาะคอร์ด ซี ดี ซี ดี นะคะนี่โอเคไหมคะ ก็จะแบ่งส่วนโค้งออกยาวเท่ากันอันนี้คือเรียกว่าส่วนโค้งน้อยโอเคไหมคะนี่ส่วนโค้งน้อย เอ บี ตรงนี้กับ ซี ดี ตรงนี้จะเท่ากัน แล้วก็ส่วนโค้งใหญ่ ส่วนโค้งใหญ่มันจะทับกันนะคะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ามันจะทับกันเดี๋ยวครูเขียนให้ไม่ทับก็ได้อ่ะส่วนโค้งใหญ่อ่ะของ เอ บี คืออะไรส่วนโค้งใหญ่ของ เอ บี คือนี้จากนี้นะคะเดี๋ยวครูจะออกนะอ่าวนออกมานี่เลย ฟึบมานี่เลยนะคะอันนี้ส่วนโค้งใหญ่ ของ เอ บี กับส่วนโค้งใหญ่ ของ ซี ดี โดนเละไปละ ซี ดี โดนเละไปละนะคะอ่ะอันนี้ ขอสีชมพูนี้แล้วกันนะคะนี่อันนี้ โอเคไหมคะประมาณนี้เนาะ จะยาวเท่ากันนะคะเอาส่วนโค้งน้อยนักเรียนคะมันแบ่งส่วนโค้งน้อยกับส่วนโค้งใหญ่ถ้าส่วนโค้งน้อยมันเท่าส่วนโค้งใหญ่มันก็เท่าอยู่แล้วถูกไหมนะคะเอาแค่ดูส่วนโค้งน้อยก็พอส่วนโค้งน้อยเท่าเพราะฉะนั้นส่วนโค้งใหญ่ก็เท่าอยู่แล้วนะคะ อ่ะทฤษฎีต่อไป ทฤษฎีต่อไปเขาบอกว่านะคะ ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันเห็นไหมคะเอาส่วนโค้งเดียวพอนะคะน้อยใหญ่ช่างมันนะคะ ส่วนโค้งเดียวกันอ่าส่วนโค้งนี้กับส่วนโค้งนี้เท่ากันส่วนโค้ง เอ บี กับส่วนโค้ง ซี ดี เท่ากันโจทย์ให้มาว่า อันนี้เท่ากันนะคะเราจะได้อะไรเท่ากันคะเราก็จะได้เส้นคอร์ด เอ บี นะคะ กับเส้นคอร์ด ซี ดี เนี่ยค่ะยาวเท่ากันด้วยนะคะ เส้นนี้กับเส้นนี้ยาวเท่ากัน อันนี้คนละวงกลมนะคะอ่ะถ้าวงกลมเดียวกัน โจทย์ให้ส่วนโค้ง เอ บี นะคะเท่ากับส่วนโค้ง เอ ซี ก็ทำให้เส้นคอร์ด เอ บี กับเส้นคอร์ด เอ ซี ทำไมคะ ทำไมกันคะยาวเท่ากันโอเคนะคะอ่ะมาดู แบบฝึกหัดอ่ะมาดูแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่ะมาดูที่แบบฝึกหัดจอ นะคะมาดูแบบที่แบบฝึกหัดจอ นะคะอ่ะแบบฝึกหัดจอค่ะ นะคะ จากรูปจากรูปนะคะเขาให้ขนาด นะคะจากรูป นะคะ จากรูปเขาให้ขนาด M A B มาให้อ่าขนาดของ M A ส่วนโค้ง เอ บี นะคะ เท่ากับ ขนาดของส่วนโค้ง เอ ซี อ่า คือตรงไหนอ่า ส่วนโค้ง เอ บี อ่าส่วนโค้ง เอ บี นะคะ โจทย์ให้มา โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ให้มาก็คือส่วนโค้งนี้ โอเคนะส่วนของ เอ บี กับส่วนโค้ง เอ ซี นะคะมีขนาดเท่ากัน อันนี้กับอันนี้เท่ากัน อ่ามีขนาดเท่ากัน เราได้อะไรคะเราก็เลยได้ว่า นะคะอันนี้โจทย์กำหนดให้มา อันนี้โจทย์กำหนดนะโจทย์กำหนด โจทย์กำหนด อ่ะ เราก็เลยได้ว่าเราก็เลยได้ว่า นะคะ อันนี้เท่ากันปุ๊บ จะทำให้ทำให้อะไรคะ อันไหนเท่ากันคะเส้นขอดเส้นไหนลูก เส้นคอร์ด เอ บี ถูกไหมจะทำให้เส้นคอร์ด เอ บี ดำไปเลยก็ได้ค่ะเส้นคอร์ด เอ บี นะคะเส้นคอร์ด เอ บี เส้นคอร์ด เอ บี กับเส้นคอร์ดอะไรคะ เอ ซี โอเคไหมสองเส้นนี้มันทำไมกันคะ ยาวเท่ากัน โอเคนะคะ จะทำให้เส้นคอร์ดสองเส้นนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นครูก็ได้เส้นคอร์ดจะทำให้ เอ บี เท่ากับ เอ ซี โอเคไหมคะ เอ บี เท่ากับ เอ ซี นะคะอ่ะเหตุผลคือ เหตุผลคือ ส่วนโค้งยาวเท่ากันนะคะเขียนสั้นๆละเริ่มสั้น ส่วนโค้ง ยาวเท่ากัน มีว่าเขียนว่าส่วนโค้งที่ยอมรับนู่นนู่นนู่นนะคะ ส่วนโค้งยาวเท่ากันเริ่มขี้เกียจนะคะ ส่วนโค้งยาวเท่ากันนะคะ เส้นจะทำให้ทำไมคะ เส้นคอร์ดทำไมด้วย ส่วนโค้งยาวเท่ากันนะคะ นะคะ เส้นคอร์ดก็ยาวเท่ากันด้วย จะยาวเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนโค้งเท่ากัน เส้นคอร์ดก็เท่ากันนะคะ ส่วนโค้งยาวเท่ากัน เส้นคอร์ดยาวเท่ากัน เส้นคอร์ดยาวเท่ากัน ส่วนโค้งก็จะยาวเท่ากันนะคะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้อะไร โจทย์ถามว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือไม่ เราก็ตอบได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม A B C เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม หน้าจั่ว โอเคนะคะ หน้าจั่ว โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะดูงงๆหน่อยนะคะ นักเรียน อ่ะ ดูโจทย์ให้มานะคะ นักเรียนคะ เขาให้ส่วนโค้งอันแรกเลย ค่อยๆกระดึบนะคะ อ่ะ สีชมพูก่อนเนาะ เขาให้ส่วนโค้ง อ่ะ ส่วนโค้งนี้คะ เอ บี โจทย์ให้มานะคะ ให้ส่วนโค้ง เอ บี กับส่วนโค้ง บี ซี มา อ่ะ เขาบอกว่าส่วนโค้ง เอ บี กับส่วนโค้ง บี ซี ยาวเท่ากัน อันนี้โจทย์ให้มา อ่ะ ครูเขียนเลยนะคะ อ่า ส่วนโค้ง เอ บี เท่ากับส่วนโค้ง บี ซี นะคะ เท่ากัน นี่โจทย์ให้มา นะคะ โจทย์ให้มา ต่อไปนะคะ โจทย์โจทย์อ่ะเราให้มุมมาอีกให้มุมอ่ะเดี๋ยวมุมนะคะ ให้มุม มุมนี้เนาะ มุมนี้นะคะ มุม มุมที่เขาให้มาแล้วล่ะมุมนี้นะมุมสีเขียว มุมสองมุมนี้นะคะมุมสีเขียว โจทย์ให้มุมมามีขนาดเท่ากันนะคะ มุมขนาดเท่ากันนะคะนักเรียนเขาให้มุมมามันจะส่งผลอะไรคะอ่ะโจทย์ให้มุมมา เขาให้มุม A B D เท่ากับมุม C B E อ่ะ โจทย์ให้มุมมาเหตุผลคืออะไรคะลูกอ่ะขอนี่โจทย์ให้นะอ่ะโจทย์ให้มุมมามันจะส่งผลให้อะไรคะ ถ้ามุมเท่ากันเนาะถ้ามุมเท่ากันก็จะส่งผลให้อะไรคะส่วนโค้งเท่ากันถูกไหมคะมุมเท่ากันมุมเท่ากันนะคะนักเรียนก็จะได้ส่วนโค้งเท่ากัน นะคะส่วนโค้งไหนเท่ากันมุมนี้เท่ากัน จะได้ส่วนโค้งเนี่ยค่ะส่วนโค้งมุมอยู่นี่นะคะมุมอยู่นี่เพราะฉะนั้นส่วนโค้งก็จะอยู่นี่นี่ส่วนโค้งนี้นะ โอเคไหมสีเขียวต่อนะ ส่วนโค้ง เอ ดี กับส่วนโค้งเนี่ยค่ะ โอเคไหม ส่วนโค้ง ซี อี เท่ากันอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้ามุมเท่ากันมุมในส่วนโค้งเท่ากัน นะคะจะได้จะได้เลยเนาะจะได้จะทำจะได้ จะได้ นะคะจะได้ จะได้ ขนาดของมุม เอ ดี แล้วกันนะ เอ ดี เท่ากับ ขนาดของ ซี ดี สีเขียวนะ ซี อี เส้นสีเขียวนะเหตุผลคือเหตุผลคืออะไรคะมุมในส่วนโค้ง นะคะมุมในส่วนโค้งมีขนาดเท่ากัน แล้วไงคะ มุมในส่วนโค้ง นะมุมในส่วนโค้ง นะคะถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากันอ่ะเหตุผลคือ มุม ใน ส่วนโค้ง ของ วงกลม มีขนาดเท่ากัน เท่ากันไงต่อคะ ส่วนโค้งที่รองรับ ส่วนโค้งที่รองรับ ส่วนโค้ง ที่รองรับ มุม เอาอย่างเต็มๆเลยนะคะทั้งสอง ย่อมเท่ากันอ่าย่อมเท่ากันนะนะอ่าเท่ากัน อ่ะเสร็จแล้วเหตุผลอ่ะเมื่อนักเรียนเห็นอะไรนักเรียนเห็นแล้วเนาะ นักเรียนเห็นสีชมพูใช่ไหมคะ สีชมพูกับสีชมพูเท่ากัน สีเขียวกับสีเขียวเท่ากันแสดงว่าอะไรเท่ากันคะลูกแสดงว่าส่วนโค้งไหนเท่ากันเลยคะ อ่ะแสดงว่าแสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าอะไรนะคะครูเอาลากยาวเลยนะคะครูมานี่เลยนะ ครูก็จะได้เป็นนี่นะคะ B A ยาวเลยนะคะก่อนนะ เอากลิ้งกลิ้ง อ่ะเอายาวๆนะคะ B นี่นะ B A ยาวนี่เลยนะนี่นะคะ A B นะ A มานี่เลยนะ A มา D เลยนะมานี่เลยยาวเลยนะคะมายาวถูกไหมเส้นยาวนี่เลยนะคะ อ่ะกับเส้นสีหนึ่ง เส้นสีน้ำเงินแล้วกันอ่ะเส้นสีฟ้า เส้นสีฟ้าฟ้าออกสีฟ้า นะคะอ่ะ B B เหมือนเดิมนะ B นี่ค่ะโอเคไหมยาวๆสีฟ้านี่เลยนะ แต่แนบนะคะเห็นไหมคะ B C E ก็เท่ากันโอเคไหมอ่ะครูก็จะได้เป็น อ่ะครูเขียนใหม่ครูจะได้เป็น ครูเขียนนะคะอ่ะ สองอันนี้เท่ากันถูกไหมอ่ะครูก็จะได้เป็นมุม ตั้งแต่เริ่มเลยนะ ขนาดของ B A D เลยนะ B A D นะคะเท่ากับขนาดของมุม เอาริมนะ B C E โอเคไหมคะอันนี้เลย เหตุผลคืออะไรเหตุผลคือ เหตุผลคือ ก็มันเท่ากันอยู่แล้วนักเรียนเห็นไหมว่ามันเท่ากัน ถูกไหมเห็นไหมคะนักเรียนเห็นไหมว่ามันเท่ากัน เห็นไหมคะเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการอะไรคะเส้นยาวเลยนะคะ มายาวเลยนะอ่ะเราครูลบใหม่ ครูลบเลยนะคะ ดูนะ ครูเอาเส้นยาว เส้นยาวเส้นนี้ B นะ B นี่เลยถูกไหมคะนี่ B นี่เลยอยากลากยาวนี่ถูกไหม อันนี้ กับอันนี้เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมลูกเท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อันนี้ต่อนะคะครูต่อเส้นสีเขียวต่อ นี้ โอเคไหม กับอันนี้เลยเขียวเหมือนกันก็ได้อันนี้ ก็เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะลากยาวเลย ครูก็ลากจากจุดนี้เลยจุด C มายันเลยนี่มันเท่ากันแล้วมันยันนี่เลยฟึบ ทำไหมคะ ก็ต้องเท่ากับ ก็ท่องเท่ากับสีเหลืองได้ไหมเนี่ยทับไปเลยนี่นะคะ อันนี้ถูกไหมสีเหลืองเนี่ยยาวนี้เลย ถูกไหมคะนี่โอเคไหมคะ B A สีส้มนะสีส้ม สีส้มคือ B สีส้มนะคะ สีส้มอ่ะ สีส้มคือ B A D เห็นไหมคะ ยาวนี่ กับเส้นสีเหลือง B ทำไมคะ C E ก็ต้องทำไมคะ ย่อมเท่ากัน ถูกไหม ย่อมเท่ากันอ่าเหตุผล เหตุผลเพราะว่า จากข้อหนึ่งเลยไหมข้อหนึ่งบอกข้อสองได้ไหมอันนี้เป็นข้อหนึ่ง อันนี้นะคะ อันนี้ให้เป็นข้อหนึ่งอันนี้เป็นข้อหนึ่ง อันนี้สีเขียวเป็นข้อ อันนี้เป็นข้อสอง อันนี้เป็นข้อสาม เพราะฉะนั้นเหตุผลคือ เหตุผลคือหนึ่งบวกสองได้ไหม นะคะ เหตุผลคือ จากข้อ หนึ่งบวกข้อสามแล้วกันนะเอาแค่สั้นๆโอเคนะคะมันจะเป็นอันเดียวกันนักเรียนคะ เพราะฉะนั้นครูได้ เส้นโค้งเส้นสีส้มกับเส้นสีเหลืองเท่ากันละนะคะครูได้เส้นสีส้มนะคะเส้นสีส้มของครู เส้นสีส้มของครู โอเคนะนี่ลากมาอีกรอบหนึ่งหลายรอบเส้นสีส้มของครูกับเส้นสีเหลืองของครู ยาวเท่ากันนักเรียนเห็นอะไรเห็นอะไรคะเห็นอันนี้ไหม ส่วนโค้งนี้เนาะส่วนโค้งนี้นะเห็นไหม ถ้ามันเท่ากันปุ๊บเส้นเนี้ยค่ะเส้นเนี้ยเส้นสีชมพูที่ครูลากขึ้นมาเนี่ย เส้นสีชมพูที่ครูลากขึ้นมาเนี่ยนะคะที่โจทย์หาถูกไหมอ่าเส้นสีชมพูที่ครูลากขึ้นมาเนี่ยก็คือเส้นนี้ B D B E กับเส้นสี สีอะไรดีสีเขียวเขียวแกอ่ะ เส้นสีเขียวเนี่ยค่ะที่ครูลากมาเนี่ย เส้นสีเขียวนี้นะอ่าทำไมคะเส้นสีเขียวเรียกว่าเส้นอะไรคะ กับเส้นนี้โอเคไหมคะเส้นสีเขียวเนี่ย โอ้ยนะคะ ทำไมกันคะเท่ากันไหมคะเท่ากันส่วนโค้งเท่ากันถูกไหมส่วนโค้งเท่ากันเพราะฉะนั้นเส้นคอร์ดก็จะเท่ากัน นะคะครูก็จะได้อันนี้ข้อสี่ นี่เป็นข้อสี่นะคะข้อสี่ ต่อไปข้อห้าครูก็ได้ละข้อห้า ข้อห้าตามโจทย์เลยค่ะข้อห้าข้อห้า บี ดี เท่ากับ E B ข้อห้าก่อนยังไม่ห้าเลย ข้อห้า นะคะ B D เท่ากับ บี อี โอเคนะคะ บี ดี เท่ากับ บี อี เหตุผลคือ จากข้อสี่ แค่นี้แหละขี้เกียจเขียนยาว จากข้อสี่นะคะ จากข้อสี่ เอาแค่นี้แหละ เพราะอะไรคะ ก็ถ้าเขียนยาวๆก็จะเป็น ส่วนโค้งทำไมคะ ส่วนโค้งที่รองรับเท่ากันถูกไหมคะ เราจะได้ เส้นขอบเท่ากันเอาเขียนก็ได้ไม่ต้องจากข้อสี่อ่ะก็เขียนส่วนโค้ง เขียนยาวที่ก็ได้วะอ่ะ ส่วนโค้ง ยาวเท่ากัน ยาวเท่ากัน ไม่ต้องจากข้อสี่แล้วเนาะ เราพอเรียนลอกตามเดะ ส่วนโค้ง ยาวเท่ากัน ที่รองรับก็ได้นะ ยาวเท่ากันที่เขียนเท่ากัน เส้นขอด เส้นขอด จะยาวเท่ากัน โอเคนะคะ อันนี้มันง่ายนะคะ มีสองข้อ โอเคนะคะ อ่ะ ครูแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะนักเรียน